สวัสดีค่ะ ดิฉันชุติประภาสารธนันนะคะ วันนี้มาในแฟนคลับของ DBraime ค่ะ DBraime นะคะ ผู้คนโจทย์ขานกันทั่ว แต่วันนี้เรามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แถวถนนนวมินทร์ค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมกับน้องกิตนะคะ น้องกิต ผู้ที่ได้รับประทาน DBraime ไปแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจ เดี๋ยวเราลองมาฟังประสบการณ์ของน้องกิตกัน น้องกิตคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้น้องกิตอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สิบห้าครับ
สิบห้านะคะ น้องกิตนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยจำได้นะคะ น้องกิตเคยประทับใจในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเธอก็น้องเขาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนั้นแล้วดี เมื่อมี DBraime ก็เลยได้มาทาน แล้วถามน้องกิตนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะมาทาน DBraime เนี่ยนะคะ น้องกิตคิดว่าตัวเองทำไมถึงจะต้องมาทาน DBraime รู้ว่ามันเป็นอาหารสมอง
ครับผม
แล้วคิดว่าทำไมตัวเองต้องมาทานคะ
อืม คือก็
อยากอยากจะสมองดีหรือเปล่าคะ
อยากที่ ครับประมาณนั้น
อยากสมองดีอยากเรียนเก่งอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็พอทานไปเนี่ยใครเป็นคนแนะนำคะ
คุณแม่ครับ
คุณแม่ เพราะธรรมดาเรื่องเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับอะไรน้องกิตไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเหรอคะ
คือก็มีพวกการควบคุมอารมณ์กับสายตา
อ๋อค่ะ ย้อนเท้าความค่ะ เพราะน้องกิตเนี่ยค่ะมีมีปัญหาสุขภาพเรื่องหนึ่งแล้วต้องให้ครีโมมา สามสี่ ปี แล้วในการที่ให้ครีโมเนี่ยค่ะทำให้ ปัญหาในเรื่องของอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ก้าวร้าวนะคะ แล้วก็เครียดแล้วก็จะเป็นคนที่ก็คือจะเอาแต่ใจนะคะในตอนนั้นแล้วก็เหมือนอยากทำอะไรก็ทำการควบคุมอารมณ์อะไรต่างๆลำดับความคิดไม่ค่อยดีเลย
ครับผม
นะคะหลังจากที่คุณแม่ใช่ไหมคะเป็นผู้แนะนำ
ครับผม
คุณแม่ก็ให้ทานตัวนี้เข้าไปอีกแล้วน้องกิตทานยังไง
คือจะกิน
กี่ วันหนึ่งกี่เม็ด
เริ่มแรกจะกินเม็ดหนึ่งก่อนนอนแต่หลังจากที่ว่าเขาปรับเปลี่ยนวิธีกินจะกินเช้าหนึ่งเม็ดก่อนอาหารแล้วก็อีกเม็ดหนึ่งตอนเย็นหลังอาหารครับ
อ๋อนะคะเป็นเช้ากับหลังอาหารนะคะแล้วทานไปสักระยะประมาณกี่กล่องกี่วันจำได้ไหมคะแล้วรู้สึกว่าตัวเองเอ๊ะทำไมมันมันมีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเงี้ย
คือสามกล่อง
สามกล่องนะคะทานวันละสองเม็ดประมาณสามกล่องก็ประมาณเดือนนิด
ไม่ครับช่วงนั้นเป็นประมาณวันละเม็ด
ๆวันละเม็ดก็คือวันละเม็ดก็หนึ่งกล่องถูกไหมคะแล้วอีกครั้งมาทานวันละสองเม็ดเนี่ยก็คือเดือนหนึ่งก็สองกล่อง นะคะพอสามกล่องก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะอยู่ในสองเดือนเดือนครึ่งถึงสองเดือนแล้วน้องกิตรู้สึกอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเรา
ครับผม ครับผม อืม การ
อารมณ์เมื่อกี้พูดถึงอารมณ์
ครับผม
รู้สึกว่าเป็นไงคะ
คือมันดีขึ้นมันเย็นลง
เย็นลงซึ่งเรารู้ตัวเหมือนกันว่าเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใช่ไหมคะแต่ก่อน
ครับผม
แล้วแต่ว่ามันห้ามไม่ได้
ครับผม
พอใครมาขัดใจหรือไงคะ
อืม
จะโพ่งออกไปเลย
ครับผม
เพราะว่าเราควบคุมไม่ได้
ครับ
นะคะในเรื่องของเอ่อสมองนะคะอันนี้จะมีผลค่ะเพราะจากที่ได้ไปสัมภาษณ์ทั่วประเทศคนที่มีปัญหาเรื่องสมองเป็นอย่างนี้ทุกทุกคนเลยค่ะนะคะน้องกิตก็คงจะอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยและจะอยู่ในเรื่องของการที่ว่าให้ยานะคะมีผลตรงนี้พอทานแล้วอารมณ์ดีขึ้นอารมณ์เย็นลง
ครับผม ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็รู้สึกหน้าตาก็สดใสด้วย
<chuckles> ขอบคุณครับ
นะคะทั้งๆที่ยังรู้สุขภาพเราก็ยังไม่ได้เต็มร้อยแต่หน้าตาสดใสด้วยแล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรคะสายตามีส่วนไหมคะ
ครับผม คือไม่มากนะครับ แต่ที่ผมรู้ก็คือว่าการลำดับชั้นความคิดของผมมันดีขึ้น
ลำดับชั้นความคิดค่ะเห็นไหมคะเด็กอายุสิบห้าพูดใช้คำว่าการลำดับชั้นความคิดดีขึ้นลำดับชั้นความคิดยังไงคะ
มันจะเป็นชั้นเชิงมากขึ้นครับ
เช่น
เป็นการวาง
การต่อ
วางแผนการทำ
ต่อเลโก้
ประมาณนั้น แล้วก็พวกงานที่ครูสั่งจะลำดับว่าอันไหนทำก่อน
ค่ะ
อันไหนทำหลัง
อ๋อมันจะมีระบบมากขึ้น
ทำแบบไหนอันไหนดี
อ๋อซึ่งเด็กๆบางทีพอครูสั่งมาเอ๊ะจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนไม่รู้ยังไงปนไปหมดแต่ตอนนี้พอครูสั่งเราเริ่มแล้วอ๋อเดี๋ยวต้องทำอันนี้ก่อนหนึ่งอันไหนก่อนอันไหนหลังแล้วทราบว่าชอบเล่นเลโก้มากเมื่อก่อนก็คงต่อไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ลำดับชั้นความคิดเนี่ยมันมันเห็นชัดยังไงคะ
คือก็ลำดับชั้นความคิดเอา แล้วก็ค่อยๆสร้างทีละส่วน
เหมือนต่อได้แบบทีละส่วนแล้วออกมาเป็นมันมันมากกว่ามหัศจรรย์กว่าเดิม
ครับ เอามารวมเป็นตัวใหญ่มากกว่าเดิม
ใช่ไหมคะ เป็นตัวใหญ่มากกว่าเดิมค่ะเพราะเห็นเขาเล่นกันเขาก็จะต่อ
มีลูกเล่นด้วย
มีลูกเล่นมากขึ้นจากตรงนี้เลยนะคะ
<chuckles> ครับ
นี่แค่สามกล่องเองนะคะแล้วน้องกิตได้ทานมาสรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่ทานเริ่มต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยกี่เดือนแล้วคะ จำได้ไหมทาน
ตั้งแต่ออกเลยครับ
ตั้งแต่เอ็นตัวนี้ออกเลยถ้าเกิดตั้งแต่นี้น่าจะประมาณกุมภานะคะกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาสิงหาตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนทานประมาณสองเม็ดต่อวัน
ครับผม
สังเกตว่าการที่คุณครูสอนในโรงเรียนในห้องเรียนการทำข้อสอบผลการเรียนดีขึ้นไหมคะ
คือจะเป็นในเรื่องการจดจำมากกว่า
การจดจำเป็นยังไงอะคะ
การจดจำเรื่องอ่าสิ่งที่ครูสอนแล้วเอาไปใช้ในตอนที่สอบ
อ่าฮะเหมือนกับว่าคุณครูสอนอะไรมามันจำได้แล้วพอเห็นแต่สอบมันเหมือนกับจำได้เลยอันนี้ข้อสอบฉันมันจำได้โดยอัตโนมัติ
ครับผม
นะคะแล้วเวลาดูหนังสือนี่จะดูได้นานขึ้นไหมคะ
นานครับ
นานขึ้นแล้วเมื่อก่อนพอดูนานๆจะหนักหัวไหมคะ
มัน จะเฟี้ยงหนังสือทิ้งไปได้เลยรู้สึกอย่างนั้นได้เลย
จะขว้างหนัง รู้สึกอยากจะขว้างหนังสือเลยมันเหมือนสับสนไปหมดแล้วแต่หลังจากทาน DBraime แล้วลำดับชั้นความคิดดีขึ้น
ครับผม <laughs> ครับ
นะก็รู้สึกว่ามันเป็นลำดับอ๋อได้ได้อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะนะคะจากที่น้องป่วยนะคะสี่ปีให้ครีโมแล้วก็ครีโมก็มีปัญหาแล้วก็ ทำให้ต้องหยุดเรียนถึงสี่ปีปัจจุบันน้องกิตอยู่ชั้นไหนคะ
มหนึ่ง
มหนึ่งซึ่งจริงๆจะต้องอยู่ถึงมสี่นะคะแต่ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าสนุกกับการเรียนแล้วก็มาเริ่มต้นแบบใสๆนะคะน้องกิตมีอะไรฝากเพื่อนๆในวัยเดียวกันนะคะว่าเชิญชวนให้ว่ามันทานแล้วมันดีมันเห็นยังไงตามภาษาวัยรุ่นเลยอะค่ะลองฝาก
อืม คือถ้าหากว่าเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมคงจะคิดว่า ทุกๆคนเนี่ยมีปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องอารมณ์ อารมณ์ที่ฉุนเฉียวมากขึ้นวัยต่อต้านนะครับถ้าเกิดว่าได้มาลองดูคุณจะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนได้จริงๆครับ
อือหือ มันเปลี่ยนได้จริงๆเขาเน้นมากเลยค่ะว่าอารมณ์เขามันเปลี่ยนจริงๆเขารู้ตัวและคนรอบข้างก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่าน้องกิตอารมณ์เย็นแล้วก็เย็นแล้วก็นิ่งขึ้นเยอะมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณน้องกิตมากๆนะคะวันนี้ทางทีมงานแฟนคลับดีเบรมนะคะมีดีเบรมมามอบให้น้องกิตค่ะอยากให้น้องกิตมีสมองและต่อไปเป็นอัจฉริยะของประเทศไทยนะคะต่อต่อไปเลยค่ะในภายภาคหน้าแล้วก็ทานต่อเนื่องนะคะวันนี้มามอบให้น้องกิตค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ